สวัสดีครับ Autospinn วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport และก็ Mitsubishi Triton นะครับ ความพิเศษในคลิปนี้ครับก็คือเขาได้ใส่ชุดแต่ง Ralliart มาให้นะครับ ซึ่งการกลับมาของ Ralliart ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เขาหายหน้าหายตาไปนาน ทาง Mitsubishi บอกว่าเขาจะเริ่มนำ Ralliart เนี่ยกลับมา แต่ในครั้งนี้เขานำชุดแต่งมาใส่ใน Pajero Sport และก็ Mitsubishi Triton ก่อนนะครับ ส่วนในอนาคตเนี่ยคาดว่าน่าจะมีอีกหลายรุ่นของทาง Mitsubishi ที่จะนำ Ralliart กลับมาในชุดแต่งของเขาและในหลาย ๆ รุ่นสำหรับในคันนี้นะครับเขาก็ใช้เป็นชุดแต่ง Ralliart รอบคันเลยนะครับ ถามว่าถ้าเราซื้อ Pajero รุ่นอื่น เราสามารถซื้อชุดแต่งตัวนี้ไปใส่ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรุ่นที่เขากำหนดไว้เท่านั้นนะครับ อย่าง Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยรุ่นที่จะสามารถใส่ชุดแต่งนี้ได้นะครับ ก็คือรุ่น จี ที Plus นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะฮะ ก็จะได้เป็นชุดแต่งแบบนี้นะครับ และชุดแต่งที่ว่านี้เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะได้เป็นกระจังสีดำเงาแบบนี้นะครับ ก็สื่อถึงความสปอร์ตสวยงามนะครับให้กับตัวรถ และด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดชายล่างของ Ralliart ครับ จะสังเกตได้ว่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ และก็จะมีโลโก้ Ralliart เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็จะไม่ได้แบบนี้นะฮะ ส่วนพื้นฐานของตัวรถเนี่ยของเขาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ มีกล้องหน้าให้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวด้านข้างของเขานะครับ ด้านข้างในรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นชุดแต่งที่เขาเพิ่มมาให้นะครับ ก็คือตัวล้อแม็กครับ จะได้เป็นล้อแม็กสีดำนะครับ เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวซุ้มกันดีดของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อันนี้ก็คือเป็นชุดแต่ง Ralliart ที่ถูกใส่เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะฮะ มาเป็นสีดำเลยนะครับ กระจกมองข้างครับ เป็นสีเงินโครเมียม มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ ซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ มือเปิดประตูครับ สีเงินโครเมียม มีปุ่มสีดำสำหรับล็อกหรือว่าปลดล็อกรถ ถ้ากุญแจอยู่ในตัวของเรานะครับ มีบันไดด้านข้างให้นะครับ และตัวถังสำหรับในรุ่น Ralliart นี้เนี่ยจะมีให้เลือกเพียง สอง สีเท่านั้นครับ ก็คือสีขาวหลังคาดำอย่างคันนี้ และก็ตัวถังสีดำนะครับ สีอื่นไม่มีให้เลือกนะฮะสำหรับชุดแต่งนี้สำหรับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นหลังคาสีดำเงาแบบนี้เลยนะฮะก็จะเป็นสี two-tone นะครับ แล้วก็มี rack หลังคานะฮะสำหรับการติดตั้ง rack เพิ่มได้อีกนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ครับพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ก็คือได้ชุดสติกเกอร์ตกแต่ง Ralliart นะครับ มาแบบซิ่งๆแบบนี้เลยนะฮะ ด้านล่างก็ นี่ครับ Ralliart นะฮะในส่วนของกันดีดโคลนด้านหลังนะครับก็เป็นสีแดงแต่จะแตกต่างกับด้านหน้าก็คือเขาจะมีคำว่า Ralliart สีขาว ด้านท้ายในรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับสปอยเลอร์สีดำนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นแบบสีเงินโครเมียมคาดกลางตรงนี้นะครับไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของ Pajero Sport อยู่แล้วนะฮะก็คือเขาจะยื่นลงมาแบบนี้ครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่าลายเส้นเนี่ยสวยงามมากหากใครขับรถตามท้ายคันนี้ตอนคืนเนี่ยจะเห็นถึงแสงไฟอันสวยงามเป็นแบบนี้เลยนะครับที่ชายล่างนะครับก็จะเป็นชุดแต่ง Ralliart ก็คือชุดใต้กันชนของเขานี่จะมาเป็นสีแดงแบบนี้ครับมีโลโก้ Ralliart นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีออกเทาเข้มๆนะเกือบๆดำประมาณนี้นะครับก็ดูแล้วเนี่ยถามว่าชุดแต่งตรงนี้เนี่ยสวยไหมผมว่าถ้าเอามาใส่กับรถสีขาวเนี่ยมันเป็นการตัดกันอย่างลงตัวเลยแต่ว่าถ้าไปอยู่ใน body ของรถสีดำเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเข้มขรึมมากเข้าไปอีกนะครับก็เป็นการออกแบบที่ลงตัวมากๆนะครับส่วนพื้นฐานของรถ Pajero รุ่นนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับฝาท้ายก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะครับด้านในเนี่ยถามว่าชุดแต่ง Ralliart ที่อยู่ภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ เอาตรงๆเลยนะก็คือชุดแต่งภายในเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมาอยู่ที่ด้านนอกนะครับส่วนภายในเนี่ยก็จะได้เป็นพรมของ Ralliart เท่านั้นนะครับ นี่อย่างที่บอกครับว่าฝาท้ายเนี่ยเขาเป็นแบบไฟฟ้านะครับเวลาเปิดปิดก็เป็นแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะสามแถวนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในด้วยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับก็เหมือนกับรุ่นมาตรฐานทุกอย่างเลยนะครับไม่มีการตกแต่งเพิ่มยกเว้นพรมนะฮะจะได้เป็นพรม Ralliart นะครับมีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับและที่เราสังเกตนะครับมีอะไรหายไปรู้ไหมจอเพดานนะครับปกติแล้วเนี่ยในรุ่นนี้จะมีจอเพดานให้แต่ในรุ่นนี้ถูกตัดออปชันนี้ออกไปนะครับเหตุผลก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือเขาต้องลดต้นทุนเพราะว่าชุดแต่ง Ralliart ตรงนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงราคาค่อนข้างสูงครับเขาก็เลยตัดออปชันบางอย่างไปเพื่อไปชดเชยกับออปชันที่เขาเพิ่มมาให้นะครับอันนี้ก็ยังพอเข้าใจได้อยู่นะครับส่วนเบาะนั่งนะครับก็เป็นเบาะเหมือนของเดิมเลยนะฮะเราสามารถปรับระดับ องศาของตัวพนักพิงได้นะครับแล้วก็ยังสามารถพับได้ด้วยเวลาเราจะก้าวขึ้นเบาะแถวสามเนี่ยเราก็ต้องพับเบาะแบบนี้นะฮะซึ่งการพับเบาะของเขาเนี่ยก็ถือว่าพับแล้วยังมีช่องว่างให้เราเดินขึ้นไปนั่งได้อย่างสะดวกสบายอยู่นะครับก็เป็นการขึ้นนั่งเบาะแถวสามนั่งแบบนี้นะครับเวลาเราจะเอาลงก็ กดลงไปแบบนี้ได้เลย นะครับมีแอร์ให้ทุกที่นั่งนะครับตำแหน่งไม่ว่าเราจะนั่งตรงไหนเนี่ยเขาจะมีเป็นแอร์ราวแบบเนี้ยให้ตรงเบาะแถวสองและแถวสามก็จะมาเป็นแอร์ราวแบบนี้เลยนะครับมีกระเป๋าหลังเบาะให้นะครับแล้วก็มีช่องจ่ายไฟ แบบนี้นะเป็นแบบปลั๊กไฟบ้านนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับมีให้ถึง สอง จุดนะครับอุปกรณ์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะตอนหน้ากันครับสำหรับด้านหน้านะครับเบาะฝั่งคนขับเนี่ยเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าครับส่วนเบาะทางด้านข้างนะครับเป็นแบบปรับแมนนวลมือ พวงมาลัยหุ้มหนังสี่ก้านนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยสำหรับควบคุมจอเรือนไมล์และยังสามารถตั้ง Cruise Control ได้ด้วยนะครับในรุ่นนี้มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยสำหรับการเล่นเกียร์นะครับจอกลางของเขาเนี่ยก็เป็นจอขนาดใหญ่นะครับเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับถัดลงมาด้านล่างครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี นะครับมีให้สองช่องด้วยกันแล้วก็ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมีให้หนึ่งช่องนะครับช่องจ่ายไฟสิบสองโวลต์มีให้นะครับแล้วก็มีตัว Wireless Charge ให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ตัวหัวเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นหัวเกียร์แบบใหญ่ๆแบบนี้ถ้าใครชอบบอกว่าสวยเลยถ้าใครไม่ชอบก็จะบอกว่ามันใหญ่เกินไปนะครับคอนโซลกลางของเขาเนี่ยก็จะเป็นคอนโซลที่ถูกออกแบบมาอย่างสวยงามนะครับสำหรับผมผมว่าการออกแบบแบบนี้มันดูสวยงามนะครับทำให้ผู้ขี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเออมันดูเป็นส่วนตัวมีการแบ่งโซนกันอย่างชัดเจนนะครับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำเนี่ยให้สองช่องด้วยกันนะครับเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามีออโต้โฮเบรกให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้แล้วก็ที่วางแขนของเขาเนี่ยเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะมีถาดวางแบบนี้ครับเราสามารถดึงออกได้แล้วก็เป็นช่องวางของข้างในขนาดใหญ่นะครับก็สามารถใส่กระเป๋าเงินใส่โทรศัพท์มือถือได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับออปชันต่างๆที่เขามีให้นะครับโดยรวมของเขาเนี่ยก็คือจะเน้นไปที่ออปชันภายนอกนะครับกับการใส่ชุดแต่ง Ralliart ส่วนภายในเนี่ยก็จะมีแค่พรมเท่านั้นที่เป็นพรมของ Ralliart นะครับออปชันที่ถูกตัดไปนะครับก็คือจอเพดานนะฮะจะไม่มีให้เพราะว่าต้องไปชดเชยกับตัวชุดแต่ง Ralliart ที่เขาใส่มาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Mitsubishi Triton นะครับเขาก็ใส่ชุดแต่ง Ralliart มาให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะสวยงามเท่ากับคันนี้หรือเปล่านะฮะเรามาต่อกันที่ Mitsubishi Triton นะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Cab นะฮะหรือว่า Mega Cab ของเขานั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยชุดแต่ง Ralliart จะมีเฉพาะในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ห้า Speed ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับรุ่นอื่นจะไม่ได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับชุดแต่งจะได้อะไรบ้างนะครับก็จะมีกระจังด้านหน้านะครับที่เป็นสีดำเงาสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเขาเนี่ยก็จะเป็นชายล่าง Ralliart นะครับด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นสีดำเงาครับแล้วก็ด้านบนขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็เมื่อตัดกับตัวรถสีขาวนะครับจะดูลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆนะครับประกอบกับเขาใช้สีโครเมียมตรงด้านข้างตรงนี้ด้วยเนี่ยทำให้รถเนี่ยมีความหรูหราแล้วก็ตัดกับความสปอร์ตด้วยนะครับสำหรับสีภายนอกของ Mitsubishi Triton นะครับสำหรับรุ่น Ralliart เนี่ยก็จะมีแค่สองสีเท่านั้นนะครับก็คือสีขาวหลังคาดำอย่างคันนี้ครับแล้วก็ตัวรถสีดำเลยนะครับด้านข้างในรุ่นนี้จะได้เป็นล้อสีดำแบบนี้เลยนะครับ รัดด้วยยาง สอง สอง ห้า หก ห้า อาร์ สิบหก นะครับก็คือเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนั่นเองครับแล้วก็ตัวซุ้มกันดีดของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกับ Mitsubishi Pajero Sport เลยนะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือตัวกระจกมองข้างครับจะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับและมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับตัดกับตัวรถเนี่ยผมว่าดูลงตัวมากๆเลยนะสำหรับสีดำกับสีขาวเวลาเขาตัดกันแล้วนะครับสติกเกอร์ด้านข้างนะครับเหมือนกับในรุ่น Mitsubishi Pajero Sport เลยนะครับจะมาเป็นสติกเกอร์ของ Ralliart แบบนี้นะครับล้อหลังก็เป็นสีดำเงานะครับเหมือนล้อหน้าเลยแต่สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือตัว กันดีดด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า Ralliart ให้ด้วยในขณะที่ตัวกันดีดด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีคำว่า Ralliart ในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายของเขาเนี่ยในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ครับแต่ว่าตัวไฟเลี้ยวและไฟถอยของเขาเนี่ยจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนอยู่นะฮะสำหรับตัวไฟท้ายตัวกันชนหลังของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นกันชนสีดำแบบนี้นะครับมือเปิดด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ไฟเบรกดวงที่สามของเขานะครับสำหรับพื้นปูกระบะนะครับก็จะเป็นของ Ralliart ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแต่ง Ralliart ที่เขาได้เพิ่มมาให้ในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ห้า เอ็ม ที ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในส่วนของภายในนะครับก็เหมือนกับในรุ่น Pajero เลยครับก็คือเขามีพรมของ Ralliart มาให้นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ตรงแคปนะครับก็มีพรมแบบนี้มาให้นะครับส่วนเบาะเนี่ยจะเป็นแบบเบาะเดิมเลยนะฮะก็คือเป็นแบบเบาะผ้าธรรมดาและอีกหนึ่งจุดนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจอเครื่องเล่นตรงกลางครับจากเดิมเนี่ยจะเป็นแบบจอสองดินธรรมดานะครับแต่นี่เป็นแบบจอทัชสกรีนขนาดใหญ่แล้วนะครับอันนี้ก็เพิ่มมาให้แล้วก็ชุดตกแต่งกรอบของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับมีปุ่มมัลติฟังก์ชันสำหรับควบคุมจอที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับเกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ห้า speed นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในรุ่น Cab ของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูในรุ่นสี่ประตูกันบ้างครับเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับเรามาต่อกันที่ Mitsubishi Triton สี่ ประตูนะครับในรุ่นนี้ก็จะใช้พื้นฐานของรถรุ่น จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ห้า speed นะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อมาใส่ชุดแต่ง Ralliart นะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับกับชุดแต่ง Ralliart ก็เหมือนกับในรุ่น Cab เลยนะครับภายนอกเนี่ยก็จะมีเป็นกระจังสีดำเงาแบบนี้นะครับชายล่างก็เป็นชุดแต่ง Ralliart มาให้นะครับแล้วก็หลังคานะครับจะเป็นหลังคาดำนะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวหลังคาดำแล้วก็มีอีกสีหนึ่งให้เลือกก็คือสีดำนะครับก็เอาง่ายๆก็เหมือนกับในรุ่น Mega Cab นั่นแหละนะครับด้านข้างนะครับก็เป็นล้อสีดำเป็นลายเดียวกันเลยนะฮะสำหรับสองคันนี้นะครับ ล้อก็เป็นล้อขนาดสิบหกนิ้วเหมือนกันนะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำเงามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ กันดีดด้านล่างก็เป็นสีแดงทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยมือเปิดประตูนะครับเป็นสีดำเงาเหมือนกันก็จะเป็นชุดแต่ง Ralliart ลายเดียวกันเป๊ะเลยนะครับแต่ในรุ่นนี้นะครับตัวกันชนหลังของเขาเนี่ยจะไม่มีให้ นะครับก็จะมาเป็นเพราะว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวมือเปิดด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยผมว่าถ้าเราไม่ได้ดูว่าด้านข้างมันเป็นรุ่น สอง ประตูหรือ สี่ ประตูเนี่ยก็คือจะได้ชุดแต่งเหมือนกันเลยนะครับสำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับภายในนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือพรม Ralliart นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างจากในรุ่น Mega Cab เนี่ยรุ่น Mega Cab เขาจะได้เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วแบบทัชสกรีนใช่ไหมครับแต่ว่าในรุ่นนี้จะได้เป็นแบบพื้นฐานของเดิมของเขาเลยนั่นก็คือจอแบบ สอง ดินธรรมดาใส่ ซี ดี นะครับเป็นแบบธรรมดาเลยนะ ในรุ่นนี้ Ralliart ก็ยังใช้เป็นแบบนี้อยู่นะครับก็พูดง่ายๆก็คือด้านในเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้เลยยกเว้นพรมที่เป็นของ Ralliart เท่านั้นเองนะครับเกียร์เป็นแบบ ห้า สปีดพวงมาลัยไม่มีปุ่มต่างๆมาให้เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้เป็นแบบทัชสกรีนไงนะฮะโดยรวมของภายในก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับสำหรับในรุ่น สี่ ประตูนะครับเป็นการตกแต่งแค่เฉพาะภายนอกเท่านั้นเองพร้อมกันนี้นะครับทาง Mitsubishi เนี่ยเขาก็ยังเผยโฉมรถ สาม รุ่นในตำนานของเขานะครับได้แก่ Mitsubishi Leo นะครับเป็นรถ สาม ล้อขนาดเล็กรุ่นที่สองนะครับก็คือ Mitsubishi Pajero ครับตำนานของคันนี้เนี่ยก็คือเป็นการคว้าชัยชนะครั้งแรกในการแข่งขันประเภทรวม Overall นะครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนั้นเนี่ยเขาก็คว้าชัยชนะครับซึ่งเป็นการพยายามครั้งที่ สาม ของเขาซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับด้วยการแข่งขันในรายการ Dakar Rally นะครับรวมทั้งหมดในการแข่งขันของเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก ครั้งครับสามารถคว้าชัยชนะรวมกันมากถึง สิบสอง ครั้งและสร้างสถิติเป็นแชมป์ติดต่อกันเนี่ยถึง เจ็ด สมัย ปิดท้ายด้วย Mitsubishi Lancer ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า นะครับกับการแข่งขันแรลลี่ชิงแชมป์โลกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับและเขาก็ได้รับแชมป์มานะฮะกับในรุ่นนี้นะครับ สรุปโดยรวมนะครับ Ralliart เนี่ยหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานถึง สิบ กว่าปีนะครับวันนี้ครับทาง Mitsubishi ก็ได้นำกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยนำชุดแต่งมาใส่ในรุ่น Pajero Sport แล้วก็ Mitsubishi Triton ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในรุ่นอื่นๆคาดว่าเดี๋ยวจะตามมาในภายหลังนะครับและเราก็ยังได้เห็นในรถรุ่นตำนานของเขาถึง สาม รุ่นนะครับซึ่งก็ล้วนแต่มีประวัติที่ยาวนานนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถรับชมตัวจริงได้ที่งาน Motor Expo ที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ Autospinn ก็ขอตัวลาไปก่อนครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ